โอ๊ย เงินเพิ่น เงินเพิ่น ซื้ออ้อยเพิ่นก็เลยจะไปจ่ายอ้อยเพิ่นแหมค่ะ สองหมื่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เงินเพิ่น เงินเพิ่น เงินเพิ่นสองหมื่นค่ะ เงินเพิ่น เงินเพิ่น นี่ล่ะเงินเพิ่น แต่ว่าเงินเจ้าของเหลือส่ำนี้ นี่เงินเจ้าของเหลือส่ำนี้ ยอมใช้เอา <laughs> ซื้ออ้อยเพิ่นเนาะ เฮ็ดจั่งใดเอาค่ะ มั่นหมานเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดจั่งใดกิจการใดขอให้มั่นหมานเจริญรุ่งเรืองเด้อค่ะเด้อ หาง่าย หายาก หายาก แต่ใช้ง่ายง่าย เฮงเฮงหมานหมานเด้อค่ะ จวดจวดจวดค่ะ